สวัสดีครับ พบกับผมพงธรและนี่คือ Phongthorn TV วันนี้มาชวนมองไปข้างหน้ากับเบลล่ารานีนะครับเฮ้ยมาชวนมองไปข้างหน้ากับ Baillie Gifford นะครับผลตอบแทนคาดหวังในช่วง สิบ ปีกับ สามสิบ ปีข้างหน้า หลังจากที่เราตรวจการบ้านไปแล้วในช่วงต้นปีเนาะผลตอบแทนคาดหวังอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับวันนี้มีข่าวดีมาเพิ่มเติม พร้อมเรื่องชวนเชื่อจาก Baillie Gifford นะครับที่อยากให้เราพึงระวังและผสมเข้าไปตอนที่เราจัดพอร์ตระยะยาวด้วยเหมือนกันนะครับมันคืออะไรเราไปฟังพร้อมกันสั้นๆครับ แน่นอนนะครับว่าส่วนหนึ่งเวลาเราลงทุนเนี่ยเราก็ต้องจัดพอร์ตแล้วก็ติดตามสภาวะการลงทุนนะว่าไส้ในแต่ละกองมันหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ผมย้ำเสมอว่าลืมไม่ได้เด็ดขาดนะครับคือการมองไปข้างหน้าด้วยว่าบลจที่เราเลือกกองทุนที่เราลงทุนหรือว่าแนวโน้มอุตสาหกรรมใดๆเนี่ยเราต้องเอาเรื่องในอนาคตมาผสมเข้าไปด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนกับอดีตเนาะเราลงทุนกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นอดีตมีผลส่วนหนึ่งนะครับว่าเขาทำดีไม่ดีเป็นยังไงที่ผ่านมาเหมาะกับเราหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคือส่วนที่เราต้องเชื่อมโยงกับมันว่าเรามีความเชื่อเหมือนกันไหมและเรามีมุมมองที่สอดคล้องกับกองทุนนั้นหรือเปล่านะครับแต่เรื่องของทรงผมเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเออก็ไปตัดเนาะแล้วก็เหมือนกับช่างตัดผมเขาจะแบบตัดเพลินนะคิดว่าเป็นเด็กนักเรียนนะครับเห็นหน้าอ่อนนะทรงทรงผู้กำกับนะครับตอนนี้ผู้กำกับกำลังมาแรงนะครับก็เลยตัดให้มันสั้นหน่อยนะครับเข้ามาสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่ paper ที่แล้วเนาะความเดิมตอนที่แล้วนะครับส่วนของ Baillie Gifford ที่เราดู แอล ที อาร์ อี เนาะ Long Term Return Expectation กันไปนะครับเชื่อว่าน่าจะมี paper แบบนี้ทุกต้นปีนะครับแต่ว่ากลางปีก็จะมีออกมาเพื่อทบทวนเหมือนกันนะครับคราวที่แล้วเราดูกันไปเนี่ยเป็นคลิปที่ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นการเห็นภาพรวมของผลตอบแทนในกลุ่ม Asset Class ต่างๆนะครับรวมถึงมาจากแบรนด์ที่ทุกคนต่างชื่นชอบนะครับ บี จี ของเรานั่นเองนะครับ Long Term Expectation คราวที่แล้วเนี่ยผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยอาจจะดูแล้วสับสนนิดนึงเนาะเพราะว่าต้องบวกส่วนที่เป็น cash เข้าไปด้วยครับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกเข้าไปเนี่ยผลตอบแทนหุ้นจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้ามองไปที่ประมาณ สิบ ปี แล้วก็แท่งสีส้มนะครับจะเป็นช่วง ยี่สิบ ปีหลังจากนั้นก็คือ สองพันสามสิบ จนถึง สองพันห้าสิบ นะครับแท่งสีฟ้ากับสีส้มก็คนระยะเวลากันแต่ว่าผลตอบแทนไม่ได้ต่างกันมากเนาะสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือดอกเบี้ยมากกว่าที่จะค่อยๆขึ้นได้ในระยะยาวโดยเฉพาะหลังจากนี้ประมาณ สิบ ปีเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนกลุ่มที่เป็นสายลงทุนแบบผสมพอร์ตเนาะหรือว่านักลงทุนแบบ retirement เอ่อ goal อย่างเงี้ยก็น่าจะค่อยๆสบายใจได้ว่าเฮ้ยเราลงทุนไปสักประมาณ สิบ ปี สิบห้า ปี ตอนนั้นเนี่ยน่าจะมีพอร์ตที่ผสมความเสี่ยงได้ประมาณนึงแล้วไม่ต้องบู๊หุ้นเหมือนในช่วง คิว อี ที่ผ่านมานะครับมีปัจจัยอะไรที่ต้องคำนึงบ้างเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ว่ามาเราไปดูกันสั้นๆครับสิ่งที่เขากังวลก็คือเรื่องของว่า ถ้าโลกร้อนนะครับเราจะขาดทุนกันหมดนะครับทรลรจคคทมนะครับก็คือว่าผลตอบแทนเนี่ยในช่วงจากตรงนี้ไปประมาณ สามสิบ ปีอย่างที่เราทราบกันว่าสิ่งหนึ่งที่เข้ามามีปัจจัยกระทบแน่นอนเลยคือเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับและเรื่องของโปรเจกต์การลงทุน ความคาดหวังในการโครงสร้างพื้นฐานในแต่ละประเทศเนี่ยจะช่วยเข้ามาลดมลพิษมลภาวะลดการปล่อยก๊าซที่มันเป็นพิษต่อชั้นบรรยากาศเนี่ยให้ลดลงแล้วการประกอบธุรกิจเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องเสียต้นทุนในการบริหารจัดการภัยธรรมชาติมากนักนะครับอันนี้คือความเห็นร่วมกันของ Paris Agreement เนาะที่บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นนะครับแต่เรื่องของการลดโลกร้อนว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะเข้าร่วมมีส่วนร่วมยังไงในการลดภาวะโลกร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วง แปดสิบ ปีข้างหน้านี้นะครับคือเป้าหมายของ Paris Agreement เนี่ยก็คือเล็งไปที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับคืออีก แปดสิบ ปีจากนี้ไม่ทราบว่าท่านที่ฟังหรือตัวผมเองเนี่ยจะได้อยู่ดูความสำเร็จของเขาหรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ค่อยๆค่อยๆทำกันไปนะครับเป้าหมายก็คือว่าต้องให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงไม่เกิน สอง องศาเซลเซียสนะครับในอีก แปดสิบ ปีจากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับทุกคนก็จับมือเฮ้เราไปด้วยกันเถอะนะครับแต่ว่าถามว่าไทยร่วมด้วยไหมนะครับไทยก็ร่วมกับเขาด้วยนะครับไทยอยู่ตรงนี้ร่วมตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะครับคือตอนที่เขาเซ็นสัญญากันนั่นแหละนะครับ signing ceremony นะครับอาเซียนก็ร่วมด้วยกันหมดนะครับก็จะมี ที่แตกแถวออกไปบ้างคือตอนทรัมป์เนอะทรัมป์เขา สองพันสิบเก้า เนี่ยเขามีออกไปนะครับบอกฉันไม่ร่วมด้วยแล้วฉันไม่สนใจฉันจะ American First นะครับเพื่อหาเสียงแต่ว่าก็กลับมาใหม่แล้วในช่วงของคุณโจไบเดนนะครับอันนี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมเนาะเรื่องของการเงินเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรื่องของอุณหภูมิเป็นเป้าหมายสามอย่างที่ต้องทำให้เกิดการร่วมมือกันนะครับถามว่าปัจจุบันนี้หน้าตาเป็นไงนะครับใครเป็นคนสร้างภาวะโลกร้อนให้กับโลกมากที่สุดนะครับอย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วเนาะในช่วงของคลิปที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับก็ต่างคนต่างโทษกันเนาะทั้งจีนทั้งสหรัฐนะครับต่างโยนกันนะคือบอกว่าถ้าดูจำนวนมลพิษที่ผลิตโดยต่อคนเนาะ per capita เนี่ยของสหรัฐเนี่ยจะนำมาเลยนะฮะนำมาค่อนข้างมีนัยยะคือว่าต่อคนเนี่ยสร้างมลพิษให้โลกค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับประชากรของประเทศอื่นๆนะครับแต่สหรัฐก็บอกว่าไม่ยอมนะครับต้องเอาจำนวนคนคูณเข้าไปด้วยครับคือทั้งประเทศเนี่ยเอาจำนวนคนคูณจำนวนมลพิษ per capita ออกไปเนี่ยก็จะทำให้จีนเนี่ยที่มีประชากรเยอะกว่าประมาณ สี่ถึงห้า เท่าเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ร้ายในมุมมองของฝั่งสหรัฐไปนะครับแต่ว่าถ้าดูกันตรงนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นภาพที่ทำจากตัว capita มากกว่าเพราะว่าสหรัฐตัวนี้นะเป็นสีเทาเข้มเลยนะฮะคือเป็น critical insufficient นะครับแปลว่าแย่สุดๆบริหารจัดการได้ไม่ดีเลยนะครับแต่ของไทยนี่คือเป็นสีเทานะครับคือยังไม่ได้มีการพิสูจน์ทราบอะไรว่าจะเป็นยังไงนะฮะแต่กลุ่มสีเขียวนะเป็น role model หรือเป็นขั้นว่าโอ้โหเข้าสู่ green energy เรียบร้อยแล้วนะครับก็กลุ่มที่เป็นซาฮารานะครับเป็นกลุ่มทะเลทรายแถวๆนั้นนะฮะก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะเพราะเขาอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรอยู่แล้วก็เทคโนโลยีอะไรธุรกิจธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ไม่ได้มีเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่เป็นผู้ร้ายน่าจะเป็นรัสเซียสหรัฐนะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นอยู่ทางอเมริกาใต้นิดหนึ่งนะครับรองลงมาเป็นออสเตรเลียเนาะเป็นกลุ่มที่อยู่แถวๆจีนนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะได้ทราบว่าเอ้ยการลงทุนของเราจากตรงนี้ไปอ่ะถ้าเกิดเราจะเลือกในสายที่เป็นรักโลกพลังงานสะอาดเนี่ยเราจะไปอยู่กลุ่มไหนเพราะว่าตรงนั้นตรงไหนมันแย่ๆมากๆแปลว่า upside มันน่าจะมีสูงเนาะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องการพัฒนาอีกเยอะต้องการเม็ดเงินลงทุนเข้าไปช่วยกันอีกเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับสั้นๆก็คือว่าถ้าทำไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ Paris Agreement นะครับเดิมที่เราบอกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยภาวะโลกร้อนจะสูงขึ้นประมาณ สามจุดห้า องศานะถ้าเทียบกับช่วงก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าผลกระทบมันก็คือว่าน้ำแข็งละลายมากขึ้นมีมลพิษออกมามากขึ้นนะครับน้ำท่วมโลกพื้นที่ต่ำอยู่ไม่ได้นะครับแต่ผลกระทบจริงๆของมันเนี่ยถ้าเราไม่สามารถที่จะลดความร้อนขึ้นของโลกใบนี้นะ global warming เนี่ย target อยู่ประมาณ สอง องศานะครับแต่ว่าอยากได้จริงๆเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศานะครับแต่ถ้าทำไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับแน่นอนครับน้ำท่วมนะครับกรุงเทพนี่น่าจะโดนแน่นอนนะครับน้ำจะไม่รอการระบายแล้วครับ <laughs> น้ำจะอยู่อย่างนั้นนะฮะไม่มีการระบายเกิดขึ้นนะครับต้องไปอยู่เชียงใหม่เชียงรายกันนะครับสัตว์โลก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะสูญพันธุ์นะครับน่าจะยังไม่รวมมนุษย์เนาะแต่ว่าน่าจะเป็นสัตว์โลกที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มๆดอนๆที่อาจจะโดนน้ำกัดเซาะไปได้นะครับอาหารกับน้ำหายากขึ้นเพราะพื้นที่เพาะปลูกลดลงเนาะแล้วก็น้ำเนี่ยก็จะบำบัดยากขึ้นนะครับคนตายมากขึ้นในแต่ละปีนะครับปัจจุบันนี้อัตราคนเสียชีวิตบนโลกใบนี้นะครับปีละประมาณ หกสิบ ล้านคนนะครับหรือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิด global warming ขึ้นทำอะไรกันไม่ได้เลยนะครับทุกคนทะเลาะกันเนี่ยอัตราการตายก็จะมากขึ้นในแต่ละปีปีละประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนนะครับคูณมาให้เสร็จละพื้นที่ใกล้เส้นศูนย์สูตรอยู่ไม่ได้นะครับมันจะร้อนมากนะครับเราอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรประมาณหนึ่งก็จริงนะครับแต่ว่าเราก็อยู่ในพื้นที่ที่แบบจะโดนน้ำท่วมได้เราก็ไม่พ้นเหมือนกันเนาะประเทศไทยนะครับ จี ดี พี หดตัวแน่นอนนะครับเพราะว่าเเราก็ทำธุรกิจธุรกรรมกันได้ยากขึ้นเนาะเดินเรือเนี่ยอาจจะทำดีขึ้นนะแต่ว่าธุรกิจอื่นๆเนี่ยจะหดตัวนะครับแล้วก็ผลตอบแทนจากการลงทุนแน่นอนว่ามันจะลดลงนะครับเพราะว่าบริษัทกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งมีค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งเพื่อที่จะมา maintain เพื่อจะมาย้ายโรงงานผลิตนวัตกรรมสายพานใหม่ๆให้มันหลบเลี่ยงภัยพิบัติของโลกที่มันจะเกิดขึ้นตามจังหวะนะครับสองพันสามสิบเกิดภัยพิบัติสองพันห้าสิบถ้าลดมลภาวะไม่ได้จะเกิดภาวะโลกร้อนที่แบบค่อนข้างซีเรียสนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเอ่อพวกนี้เราก็พอเข้าใจได้แหละว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เรายอมรับไม่ได้คือแค่ทำให้ผลตอบแทนของฉันลดลงนะจ๊ะนะครับเพราะเราเป็นนักลงทุนนะครับระยะยาวต้องสนใจในเรื่องนี้ Baillie Gifford ว่าไว้นะครับทีนี้ก็มาเข้าสู่เนื้อหานะครับมีสั้นๆประมาณ ห้าหก สไลด์ไม่เกินนี้นะครับเขาก็บอกแบ่ง scenario ไปเนาะเขาก็แบ่ง scenario ออกมาว่าเฮ้ยลองปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ global warming แล้วเนี่ยทางทีม Baillie Gifford บอกว่าสิ่งนี้เขาโคตร concern เลยว่าต้องเอาใส่ไว้ในผลตอบแทนคาดหวังให้ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีผลในกระทบอย่างมีนัยสำคัญเขาก็แบ่งออกเป็นสามเคสนะครับเป็นแบบว่า Paris Orderly นะครับคือไม่ใช่เฉพาะฝรั่งเศสเนาะคือ Paris Agreement เนี่ยทุกคนสามารถดำเนินกิจกรรมของตนเองตามที่รับปากไว้กับคณะกรรมการเนี่ยได้อย่างเท่าเทียมเสมอกันแล้วก็ไม่มีการแบบตกใจไม่มีการแทงข้างหลังกันนะครับก็เป็นเคสสีเขียวนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นประมาณสององศานะครับแต่ถ้าเอ่อยังคงทำตาม Paris Agreement ได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบพร้อมเพรียงกันสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีการกระตุกกระตักบ้างนะครับไม่ใช่ครับตะกุกตะกักบ้างนะครับโอเคเป้าเป้าหมายเอ่ออุณหภูมิก็ประมาณสององศาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ายังเข้าสู่เป้าหมายได้แต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับสุดท้ายก็คือว่าโอ้ fail นะครับทุกคนไปไม่ถึงจุดหมายนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นสี่องศานะครับในช่วงปี สองพันหนึ่งร้อย นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันจะเกิดตรงนี้ฮะอยากให้เน้นตรงนี้ก็คือว่า financial market นะครับ ขอลบนิดนึงฮะตึ๊บตึ๊บ financial market ตรงนี้ฮะ reaction financial market ถ้ามันแบบเอ่อตามระเบียบเรียบร้อยเนาะเออก็จะไม่มีช็อคเนาะผลตอบแทนของผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยผลตอบแทนของตลาดทุนเนี่ยมันก็จะค่อยๆเนิบไปตามภาวะที่เปลี่ยนไปนะครับรับมือได้ดีผลกำไรก็ไม่ได้หายไปมากนะครับค่าใช้จ่ายของบริษัทก็ไม่ได้สูงมาก ไม่มีค่าใช้จ่ายที่ต้องเอาไปชดเชยภาวะแวดล้อมภัยพิบัติมากมายนะครับก็ผลตอบแทนก็ไปได้เนิบๆนะครับ หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์คาดหวังได้ แต่ถ้าเกิดมีช็อคขึ้นนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะแล้วทุกคนไม่ได้กระตือรือร้นจะแก้ไขนะครับมันจะเกิดภัยพิบัติขึ้นที่แบบว่าค่อนข้างจะช็อกโลกเหมือนกันนะครับในช่วง สองพันยี่สิบสี่ อีกประมาณ สอง ปี สาม ปีจากนี้ไปนะครับจะเข้ามากระทบผลตอบแทนกำไรสุทธิของบริษัทจดทะเบียนในตลาดค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับหรือว่าถ้าเรา fail นะคือถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะมีผลกระทบแบบนี้ภัยพิบัติแบบนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงตั้งแต่ปลาย decade นี้ก็คือประมาณปี สองพันสามสิบ นะครับจนถึงสิ้นศตวรรษนะครับจะมีภัยธรรมชาติเข้ามากระทบต่อการประกอบธุรกิจในแต่ละอุตสาหกรรมอยู่ตลอดเนื่องๆเหนื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับและกระทบผลตอบแทนของการลงทุนในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ย บี จี ไม่ได้บอกว่าให้นักลงทุนเนี่ยไปลงทุนในกลุ่มที่เป็นพลังงานสะอาดกันเถอะนะครับอันนั้นคืออ้อมๆแต่นี้คือเป็นแบบ collectively นะครับคือโดยองค์รวมแล้วเนี่ยถ้ามวลมนุษยชาติไม่สามารถเข้าถึงจุดที่พลังงานสะอาดตาม Paris Agreement ได้เนี่ยผลตอบแทนของทุกๆคนจะลดลงนะครับแล้วเราก็จะอยู่กันลำบากมากขึ้นนะครับส่วนหนึ่งที่ทำได้คือเราก็อาจจะต้องเอาเงินลงทุนบางส่วนเนาะไปวางไว้ในพวก infrastructure ไปวางไว้ในพวกพลังงานสะอาดกลุ่มที่เป็นนวัตกรรมช่วยให้โลกมันดีขึ้นนะครับกลุ่มนี้ก็จะช่วยให้ Paris Agreement ตัวนี้สามารถที่จะเข้าถึงเป้าหมายได้ง่ายมากขึ้นนะครับเราก็ช่วยได้เนาะในฐานะนักลงทุนนะครับทีนี้ขั้นที่สองเขาบอกว่าอ๋อพอมี scenario สามแบบนี้แล้วเนาะก็เอาไปผสมอยู่ใน แอล ที อาร์ อี โมเดลของเขานะว่าต้องคำนึงในเรื่องนี้ด้วยนะว่าถ้ามี scenario ที่ไม่สามารถจะบรรลุข้อตกลงปารีสได้เนี่ยจะต้องกระทบต่อผลตอบแทนการลงทุนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น base case ของเขาก็คือว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เป็นไปแบบมีระเบียบเนาะมันจะได้แบบผลตอบแทนจะได้เข้าเป้าตามที่เขาคาดไว้แต่ถ้าไม่ได้จะเป็นเคสที่รองลงมานะครับผลตอบแทนจะหดหายไปแต่ว่าเท่าไหร่ไปดูกันนะครับเขาบอกว่าเออหลังจากที่เข้าไปใน แอล ที อาร์ อี โมเดลแล้วนะเหมือน Michael Learn to Rock นะครับเขาบอกว่ามันก็มีปัจจัยเนาะในการที่จะต้องพิจารณาคือเรื่องของเคสที่เป็นแบบโอเคกลางๆแล้วก็แย่นะครับผสมเข้าไปในพวก
Oh yeah.
broad range นะครับ asset class นะครับกระทบเข้าไปในกลุ่มสินทรัพย์ต่างๆที่เป็นยังไงนะครับมี economic factor ยังไงบ้างที่จะเปลี่ยนไปนะครับในแต่ละภูมิภาคหน้าตาเป็นยังไงนะครับความเสี่ยงนะครับของเชิงกายภาพนะครับจะมีเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับไม่ได้เชิงแบบ emotional หรือว่า sentiment ของตลาดนักลงทุนอย่างเดียวแต่ว่าในเชิงของภัยพิบัติธรรมชาติแบบจริงๆเนี่ยมันกระทบต่อการใช้ชีวิตการประกอบธุรกิจอย่างไรนะครับรวมไปถึงการ ปรับเปลี่ยนตรงนี้กระบวนการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงแล้วก็มีผลกระทบเกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับแล้วก็กลายเป็นกระบวนการให้ได้มาซึ่งผลตอบแทนที่คาดหวังได้ในช่วง สิบ ปี แล้วก็ สามสิบ ปีข้างหน้านะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็เราก็อยากจะทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดโลกไม่ร้อนโลกร้อนจะผลตอบแทนที่เราคาดหวังจะเป็นยังไงเขาก็ทำมาให้แล้วนะครับเอ่อก็แยกเป็น สาม ส่วนนะครับอย่างที่บอกว่าเอ่อมีช่วงที่เป็น สิบ ปีข้างหน้านะครับกับช่วงที่เป็นอีก ยี่สิบ ปีต่อจากนั้นไปนะครับก็จะยาวนิดนึงแล้วก็แบ่งเป็น สาม เคสก็คือสีเขียวเป็นไปได้ด้วยดีนะครับสองทั้งสองอันนะครับสีเหลืองสีแดงนะครับก็เอาไปสะท้อนใน scenario ต่างๆ ออกมาเป็นผลตอบแทนคาดการณ์นะครับถ้าดูเปรียบเทียบกับเมื่อช่วงต้นปีจะสับสนนิดนึงนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ย Baillie Gifford เขาบอกว่าเฮ้ยต้องมี return แล้วก็มี return ส่วนเงินสด ผสมกันถึงจะเป็น return ที่ถูกต้องได้นะครับคราวนี้ paper นี้เขาเลยเอามารวมกันให้จะได้ไม่งงนะว่าต้องบวก cash หรือไม่บวก cash return นะครับก็เอามาผสมให้เลยเป็น asset class return นะครับมองไปที่กลุ่มต่างๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูว่าแต่ละเคสเป็นยังไงนะครับขยายให้ดูจะได้จะได้เห็นกันถนัดถนัดนะครับเราไปดู สิบ ปีข้างหน้านี้ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้ดูภาพรวมเนาะถ้าเกิดเป็นเคสที่แบบ fail เนี่ยไม่ว่าจะเป็น สิบ ปีหรือ สามสิบ ปีเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยมีแนวโน้มจะถูกกระทบค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในระยะยาวเนาะที่ผลตรงของภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ยจะเริ่มเข้ามากระทบแบบค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับช่วง สามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผลตอบแทนจะลงเกือบหมดนะฮะ นะครับอันนี้นะครับ อ่ะไปดูช่วง สิบ ปีข้างหน้านี้กันก่อนนะครับสิบ ปีข้างหน้านี้นะครับผลตอบแทนของกลุ่มนี้ผมบอกได้เลยว่าสรุปให้เลยว่าเอ่อตัวเนี้ยแทบจะเท่าเดิมกับตัวตอนที่เราดูกันตอนเมื่อเมษาที่ผ่านมานะครับผลตอบแทนระยะยาวของ Baillie Gifford เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับถ้าดูกันสั้นๆคือตัว Equity เนาะหุ้นเนี่ยอยู่ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะครับแล้วก็สิ่งที่บอกว่าเป็นข่าวดีก็คือบอกว่าคราวนี้เขา disclose เพิ่มเติมก็คือบอกข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอ้ย return ที่ใส่มาให้ดูเนี่ยเป็น net of fee แล้วนะจ่ายหมดแล้วเป็นสุทธิผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้น สอง ก็คือเป็น passive basis นะครับก็คือว่าลงทุนแบบ passive เกาะดัชนีเนี่ยผลตอบแทนจะประมาณนี้ ผลตอบแทนจะประมาณนี้นะครับส่วน active ส่วนหา alpha ส่วนหา asset allocation เพื่อทำผลตอบแทนแบบ tactical เนี่ยยังไม่ได้รวมนะแปลว่ายังมี upside จากตรงนี้ได้อีกอันนี้คือซื้อถือแล้วลืมนะครับแล้วไปเจอกันอีกทีปี สองพันห้าสิบ นะครับเข้าเครื่องไคโลไปเลยนะฮะแต่ว่าอีกอันนึงที่เป็นข่าวดีก็คือบอกว่าอันเนี้ยเป็น minimum return นะ passive investment และควรจะมองผลตอบแทนตรงนี้เป็นผลตอบแทนขั้นต่ำที่สุดที่นักลงทุนควรจะได้จากการลงทุนระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าเออซื้อถือลืมซะทีเดียวเนาะมีการปรับพอร์ตอย่างต่อเนื่องนะครับมีการติดตามแบบสักหกเดือนทีนึงปีนึงทีนึงนะครับอย่างเงี้ยอาจจะมีส่วนที่เป็น return ที่เกิดเป็นอัลฟาจากมุมมองที่มันค่อยๆเปลี่ยนไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข่าวดีที่ผมเอามาฝากนะบอกว่า Baillie Gifford ก็เฉลยมาเพิ่มเติมว่าผลตอบแทนตรงนี้คือคุณก็พอดิ้นจากมันได้บ้างแล้วก็ตรงนี้ควรจะเป็นขั้นต่ำเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นนักลงทุนระยะยาวเนาะ สิบ ปีข้างหน้านี้เราหวังจากผลตอบแทนหุ้นได้ประมาณ สี่จุดห้า แต่กลุ่มที่เด่นนะครับ แล้วก็เด่นเหมือนกับคราวที่แล้วก็คือว่ากลุ่มที่เป็น Infrastructure นะครับ กลุ่ม Infrastructure เนี่ยก็คือเป็นผลตอบแทนที่เขามองว่า เอ้ย ตรงเนี้ยช่วง transform นะครับ จากการไปสู่พลังงานสะอาดเนี่ย กลุ่มที่เป็น Infrastructure สาธารณูปโภคที่เพื่อให้โลกของเรามีความน่ารักมากขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นกลุ่มที่ได้เม็ดเงินลงทุนไหลเข้าไปค่อนข้างเยอะ การไปเลือกลงทุนในกลุ่มพวกนี้น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าหุ้นในระยะ สิบ ปีนะครับ แต่ว่าในระยะหลังจากนั้นเป็นไง เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นเคสที่ไม่ดีนะครับ เป็นเคสที่แบบเฮ้ย เอ่อเข้าสู่ Paris Agreement แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบเป็นระเบียบมากนักนะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือว่าพวกหุ้นเหล่านี้ผลตอบแทนจะลดลงนะครับ เพราะว่าแต่ละคนคือไม่ได้กระตุ้นไม่ได้ตื่นรู้สักเท่าไหร่นะครับ ก็รอให้ภัยพิบัติมันเข้ามากระทบ แล้วค่อยปรับตัวค่อยแก้กัน ตรงนั้นก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ หรือว่าอาจจะทำให้เกิด Market Shock ได้ว่านิคมอุตสาหกรรมไม่ได้มีการยกพื้นรอน้ำท่วมไว้เหรอนะครับ อันนี้เหล่านี้เป็นเรื่องที่เข้ามากระทบและค่อนข้างจะมี Impact นะครับ แต่ว่าถ้าพลาดไปเลยนะ ถ้าพลาดไปเลยนะ Equity จะลงนะครับ แต่ว่า Commodity จะขึ้นแปลว่าอะไรฮะ แปลว่าเอ้ยที่บอกว่าจะลดถ่านหิน ลดน้ำมันอะไรเนี่ย พวก Commodity กลุ่มเก่าๆเนี่ยจะยังคงสร้างผลตอบแทนได้ดีนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีการลดการใช้เลยเนาะ พลังงานสะอาดไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ก็ยังใช้พลังงานถ่านหิน พลังงานน้ำมันอยู่อย่างต่อเนื่อง Commodity ก็เลยจะมานะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงที่ผลตอบแทนในแต่ละกลุ่มเนาะ ตาม case scenario ต่างๆนะครับ ไปดูอีกช่วง ยี่สิบ ปีต่อจากนี้กันบ้างนะครับ ยี่สิบ ปีต่อจากนี้นะครับ จะเห็นว่าผลตอบแทนนะ อันนี้เป็น base case นะครับ สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าตัวผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น แต่ว่าตัวที่เป็น infrastructure เนี่ยจะน้อยลงนะครับ ก็คือสลับแล้ว พอ infrastructure มันเริ่มดีแล้วในช่วง สิบ ปีเนาะ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สอง ถึง สองศูนย์สามศูนย์ นะ เออมันก็ค่อยดีขึ้นแล้ว มันก็ค่อยๆส่งผลกระทบที่ดีขึ้นไปในหุ้นต่างๆ สามารถประกอบธุรกิจธุรกรรมได้มีผลตอบแทนดีขึ้น ค่าใช้จ่ายน้อยลงนะครับ ผลตอบแทนเร็วของหุ้นเนี่ยก็เลยจะมาในช่วงหลังจากนั้นเป็นต้นไป หลังจาก สองศูนย์สามศูนย์ เป็นต้นไปนะครับ รวมถึงกลุ่มที่เป็นตราสารหนี้ด้วยเนาะข่าวดีนะครับข่าวตราสารหนี้ก็จะมีดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับ ก็คือจะค่อยๆสามารถขึ้นดอกเบี้ยไปสู่ภาวะดอกเบี้ยปกติ เงินเฟ้อปกติสมัยก่อน คิว อี ได้นะครับ แต่ว่าในช่วงระยะยาวจะเห็นว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถเข้าถึงเป้าหมายของเอ่ออนุรักษ์โลกได้เนี่ย ผลตอบแทนของทุกกลุ่มจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราในฐานะนักลงทุนติดตามได้คือดูซิว่าเขาจะมี report ทุกๆประมาณ สี่ ปีเนาะว่าแต่ละคนเนี่ยทำไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น snapshot ที่ผมเอามาให้ดูเป็น global heat map เนี่ยจะมีทุกปีนะ แล้วผมถ้ามีโอกาสจะเอามาอัปเดตให้ท่านฟังเรื่อยๆว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาเข้าใกล้สิ่งที่เขา commit ไว้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยผลตอบแทนในกลุ่มทุก asset class เนี่ยก็จะค่อยๆลดลงนะครับ ส่งผลกระทบต่อนักลงทุนอย่างเราค่อนข้างแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตัวของการเทียบให้ดูเนาะว่า สิบ ปี ถ้าเป็น best case เนาะคือสามารถเข้าสู่ช่วงรักโลกได้อย่างดีเนี่ยถ้าเป็น สิบ ปีกับ ยี่สิบ ปีถัดจากนั้นเนี่ยผลตอบแทนควรจะสลับยังไงนะครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับตัว infrastructure เนาะลงได้ สิบ ปี หลังจากนั้นสลับไปหุ้น นะครับพอหุ้นเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็ลดความเสี่ยงด้วยการไปอยู่ในตราสารหนี้ได้นะครับผลตอบแทนจะดีในช่วงหลังปี สองพันสามสิบ เป็นต้นไปเนาะแต่ว่าถ้าตรงนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไปลงหุ้นกับ Infrastructure น่าจะน่าจะมีลุ้นมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าหลังจากปี สองพันสามสิบ ไปแล้วเนี่ยค่อยๆปรับลดความเสี่ยงไปอยู่ในตราสารหนี้ที่ดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงได้ก็น่าจะดีนะครับนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เรามี upside เนาะถ้าเราขยันเราติดตามอย่างต่อเนื่องแล้วก็ปรับพอร์ตไม่ได้ถี่จนเกินไปเนี่ยแต่ไม่ได้ห่างจนเกินไปก็น่าจะสามารถสร้าง tactical กับ alpha return ได้นะครับตามการจัด asset allocation ไปตามแนวโน้มอุตสาหกรรมที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยสามสิบ ปีนี้ถือว่านานเหมือนกันนะครับสุดท้ายนะครับก็คือบอกว่าเฮ้ยดูกลุ่ม asset class แล้วไม่บอกเป็นพอร์ตไปเลยละหมดเรื่องไปนะครับทำไม Baillie Gifford ไม่ทำพอร์ต asset allocation แล้วบอกว่า return ที่ควรจะได้เป็นเท่าไหร่ในแต่ละเคสนะครับเขาก็บอกคราวนี้เขาทำมาให้เพิ่มนะครับโดยการพึ่งพานะครับ ด็อกเตอร์ Strange นะครับไปการให้ไปดูในอนาคตมาประมาณ หมื่นสี่พัน พอร์ตนะว่าผลตอบแทนในแต่ละพอร์ตหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเดิมทีจะใช้แบบ หกสิบ สี่สิบ ก็ได้เนาะเป็น equity หกสิบ เป็น fixed income สี่สิบ แต่เขาบอกว่าแบบเนี้ยพอร์ตแบบนั้นหน้าตาแบบนั้นมันมันมันล้าสมัยไปละให้จัดแบบ ห้า asset class นะครับแล้วลองหมุนดูซิว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยถ้ามี limit สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอมี scenario เหล่านี้กระทบเข้าไปแล้วพอมีฉากทัศน์เหล่านี้กระทบเข้าไปแล้วนะครับผลตอบแทนของการทำพอร์ต asset allocation ระยะยาวหน้าตามันเป็นยังไงมาดู สิบ ปีก่อนนะครับ สิบ ปีเฉลี่ยอยู่ประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะระยะยาว passively มองเป็น minimum นะครับแต่ถ้าคุณสามารถทำได้ดีนะ active ขึ้นมาหน่อยนึง maximum ในพอร์ตที่เขา run มาประมาณ หมื่นสี่พัน พอร์ตเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับอันนี้คือผลตอบแทนจากการทำ asset allocation แบบ mix asset เลยเนาะคือไม่ใช่หุ้นอย่างเดียวนะมันก็มีตราสารหนี้มี commodity มีอสังหา มี infrastructure ด้วยนะครับแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยมันเข้าถึงได้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผลตอบแทนจะลดลงมานะฮะจากประมาณเฉลี่ยประมาณ สามจุดสอง จะเหลือประมาณ สองจุดหก สองจุดเจ็ด แถวๆนั้นนะครับแล้วถ้ามันแย่กว่านั้นคือไม่เข้าถึงเลยเนี่ยผลตอบแทนส่วนใหญ่ก็จะถูกลดลงมานะครับก็คือว่าไม่ได้ลดมากแต่ว่า พอจัด asset allocation แล้วเนี่ยกลุ่มที่เป็นเอ่อเข้าถึงกลุ่มที่เป็นบรรลุเป้าหมายเนี่ยผลตอบแทนจะสูงกว่าอย่างมีนัยยะพอสมควรนะครับอันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยคุณคุณดูเนี่ยมันต่างกันแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะแต่ว่ามันมีนัยยะสำคัญเพราะว่ามันเป็นเฉลี่ยแต่ละปีนะครับ annually average นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสิบปีเนี่ยมันแปลว่าปีหนึ่งต่างกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะสิบปีมันต่างกันมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นมีนัยยะสำคัญเพราะแต่พอมาหันดูเป็นรายปีแล้วเนี่ยมันเลยดูเหมือนเล็กน้อยนะครับเพราะระยะยาวทบกันไปเรื่อยๆ compound ไปเรื่อยๆมันก็จะสูงนะครับมันก็จะมีนัยยะสำคัญพอไปดู ยี่สิบ ปีหลังจากนั้นนะครับหลังจากปี สองพันสามสิบ เนาะผลตอบแทนจะเริ่มสูงขึ้นนะครับเริ่มทิ้งนะเริ่มทิ้งอย่างมีนัยยะนะครับเพราะว่าตัว impact ของผลกระทบภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ยมันเริ่มจะมีผลกระทบในระยะยาวมากกว่าระยะสั้นนะครับสิบปีแรกอาจจะยังไม่เห็นแต่หลังจากนั้นจะเริ่มเห็นแล้วเริ่มมีความต่างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็รณรงค์นะครับอยากให้ทุกคนมีผลตอบแทนจากการลงทุนที่มันอยู่ในโลกที่มันเป็นพลังงานสะอาดอยู่ในโลกที่ ไม่ได้ทำร้ายธรรมชาติมากนะมลพิษไม่ได้เยอะมากมนุษย์ก็จะมีความสุขพอร์ตการลงทุนก็จะเติบโตได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราสามารถทำได้ก็คือเราลองติดตามดูว่าผลตอบแทนของเราเนี่ยต้องสอดคล้องกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไหมสถานการณ์ความตกลงความร่วมมือเนี่ยมันเดินหน้าไปในทิศทางที่เราต้องการหรือเปล่าก็เป็นส่วนของ Baillie Gifford นะครับที่มีมุมมองว่าการจัดพอร์ตแบบ Multi Asset จากนี้ไปเนี่ยถ้าจะระวังให้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยควรจะติดตามเรื่องของเอ่อการร่วมมือกันของแต่ละประเทศเพื่อให้เราเข้าสู่จุดที่มลภาวะมลพิษไม่ได้เยอะจนเกินไปอุณหภูมิไม่ได้สูงขึ้นมากจนทำให้ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับและผลตอบแทนของพอร์ตการลงทุนเราก็จะดีขึ้นตามระยะนะครับก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนระยะยาวอย่างเราเนี่ยก็ควรจะคำนึงแล้วก็ใส่เข้าไปในมุมมองเวลาเราจะเลือกการลงทุนเนี่ยจะได้สามารถหลบเลี่ยงแล้วก็สร้างผลตอบแทนได้แบบสอดคล้องกับทิศทางของโลกนะครับและเช่นเดิมนะครับเนื้อหาตรงนี้ก็สามารถที่จะกดในลิงก์ description ไปอ่าน paper ตัวเต็มได้หรือว่าถ้ากด subscribe ไว้ผมก็จะเอาเนื้อหาแบบนี้ของค่ายต่างๆบลจ.ต่างๆมาสรุปให้ท่านฟังแบบสั้นๆสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับคราวหน้าจะมีเนื้อหาอะไรมานำเสนอนั้นโปรดติดตามนะครับเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ